สวัสดีครับ สวนอนันดาอินทผลัม สวัสดีกันยามเช้านะครับ ที่โคราชนะครับโอ้ยไม่ใช่นครราชสีมานะครับ <laughs> มาทีเดียวสองจังหวัดนะครับ ที่เดิมไม่ใช่ที่เดิมที่ใหม่นะครับ ที่สีคิ้ว โอ้ยไม่ใช่ ที่ห้วยบงด่านขุนทดนะครับอ่ะ ถูกที่ละ ด่านขุนทดนะครับ ที่นี่ด่านขุนทด เป็น วิวบรรยากาศร้อยล้านของท่าน เฒ่าแก่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งทำเกษตรหลากหลายรูปแบบครับ ที่นี่ก็จะมี เลี้ยงปลากระพง <laughs> ตัวใหญ่น้ำจืดนะครับ แล้วก็ เลี้ยงวัวพันธุ์นอกนะครับ มาจาก สหรัฐอเมริกานะครับนำเข้ามาเลย แล้วก็จะมีนี่ครับดงหญ้าป่าหญ้าเขา แล้วก็จะมีของออสเตรเลียนะครับ วัวพันธุ์บราห์มัน ครับเลือดร้อยเลยนะครับ ที่นำเข้ามา แล้วก็ได้ทำสวนเพิ่มครับ โดยที่เป็นพืช อินทผลัม ของเราตัวนี้นะครับ ซึ่ง เอาต้นขุดล้อมมาลง ครับต้นอายุขนาดก็สามปีกว่าครับ ปลูกแล้วเรียบร้อยนะครับ ราดยาใส่น้ำยาเร่งราก ใส่ยาฆ่าด้วงฆ่าเพลี้ย ฆ่า ป้องกันมากกว่านะครับ พอมาลงไว้ก็จะ มีความ สวยงามนะครับ เพราะว่าต้นใหญ่นี้จะเอามาลงปุ๊บ ก็จะได้ขนาดที่สวยงามเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งปลูกนะครับ ไม่ได้ปลูกสามปีแล้วนะครับ เพิ่งปลูกนะครับ โตแล้ว โตเท่าต้นสามปีเลย <laughs> ก็ต้นสามปีกว่ามาโปมาปลูกนะครับ มันก็จะโตนะสินะ <laughs> ครับ ปลูกเป็นแถวสวยงามครับ เรียงรายเข้ามาตั้งแต่ทางเข้าสวนนะครับ ทางเข้าไร่ แล้วก็ยิงยาวมาเรื่อยๆนะครับ ปื๊ดมาเลย นะครับ ก็จะมีแปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่ปลูกมาแล้วปีกว่าๆเข้าสองปีอยู่ด้านหลังนะครับ มือก็สั่นนิดนึง นะครับ เห็นใบเขียวๆเลยต้นอินทผลัมไปนะครับ ผมไม่ได้เดินไปนะครับ ก็ถ่ายให้ดูเท่านี้ ซึ่งในไร่ในแปลงนะครับ ก็จะมี ความหลากหลายของธรรมชาติ ครับ ก็จะมี ทำทั้งไร่ มันสำปะหลัง นะครับ แต่ว่า น่าจะเป็นการปลูกที่ มีข้าวโพดนะครับ เป็นการปลูกที่หลากหลายมากกว่า โดยที่ ท่านก็มีลานมันลานข้าวโพดอยู่แล้วนะครับ ท่านก็จะปลูกไปเพื่อที่จะ เป็นเศรษฐกิจ เป็นธุรกิจ ที่มันเอื้อกันนะครับ ที่ท่านละทำลานมันลานข้าวโพด รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรนะครับ เอามาเพื่อที่จะ ป้อนให้กับโรงงานต่างๆ ครับ แล้ววันนี้ก็มาทำเป็นพืชเชิงท่องเที่ยวนะครับ ทานเป็นเทศกาลนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องอินทผลัมเนี่ย พอถึงฤดูกาลเดือนกรกฎาสิงหานะครับ คนก็จะขับรถออกท่องเที่ยวนะครับ ดูเมฆฝนดูหมอก นี่ครับ ก็จะมีบรรยากาศ มีพระใหญ่พระยืนนะครับ อยู่ตรงทางที่จะไปเส้น อำเภอชัยบาดาลนะครับ ไปทางเลยพระใหญ่นี้ไป ปื๊ดไปทางขวามือผม ขวามือขวามือเรานี่แหละครับ ก็ไปชัยบาดาล ก็ทะลุออกไปลพบุรีนะครับ ลพบุรีก็จะมีทางนั้นก็ไปเอาล็อกฟอสเฟตมาแล้วครับ เลยไปนั่นอีกหน่อยนึงก็เป็นเพชรบูรณ์นะครับ วิเชียรบุรีก็แร่ภูเขาไฟ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางโคราชนะครับ ผมก็จะไปเอาธาตุอาหารรองรวมนะครับ จุลธาตุ เหล็ก แมกนีเซียม สังกะสี โบรอน โมลิบดีนัม ซัลเฟอร์ หลายอย่างนะครับ สิบกว่าตัว แล้วก็มาบวก เอ็น พี เค ครับ ก็ครบนะครับ ในแปลงในหลุมต่างๆ แล้วท่านมีการปรุงดินนะครับ ดูหญ้านะครับ หญ้าก็จะสวยงาม ใส่ทั้งขี้วัวเองนะครับ แล้วก็ใส่ทั้งเปลือกดินนะครับ เปลือกภูเขาลูกนี้ก็คือเป็นเปลือกดินนะครับ เปลือกดินของมันสำปะหลัง ท่านขายไม่แพงครับ ตันละไม่กี่บาท ตันก็หลักสองร้อยเนี่ยครับ ร้อยสองร้อย ถ้าหมักแล้วก็สองร้อย ยังไม่หมักก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ สามารถที่จะให้ไปส่งได้นะครับ ให้ผมไปส่งได้ ถ้าท่านไหนจะสั่งเอาไปลงแปลงนะครับ ทำให้ดินร่วนซุย ทำให้มีพวกวัตถุอินทรีย์เพิ่มก็สั่งได้ เพราะว่าท่านจะปรุงดินแปลง ปรับปรุงดินนะครับ เพื่อที่จะทำให้ดินร่วนซุย ทำให้ดินดินมีพวกธาตุอาหาร พวกเหล่านั้นเตรียมไว้นะครับ เพื่อสำหรับการปลูกพืชต่างๆ เราปลูกพืชอะไรต่างๆ เราต้องมีการเตรียมดินนะครับ แต่อินทผลัมตัวนี้นะครับ เป็นต้นขุดล้อม เลยไม่ได้จำเป็นที่จะ คือความเสี่ยงที่จะตายมีนะครับ ถ้าเราทำหมักหลุมไม่ดี ก็เลยเอาเป็นว่าค่อยมาทำโคนกันทีหลัง ขุดหลุมให้ดินมันร่วนซุยก่อนนะครับ ผมขุดสองเมตร ลึกสองเมตรครับ แล้วก็ผสมธาตุอาหารนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เชื้อราฆ่าเชื้อรา แล้วก็ป้องกันโรคป้องกันด้วง ก็จบแล้วครับ ก็ค้ำยัน ค้ำยันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการค้ำยัน ทำให้มันเป็น ตั้งมุม เอียงนะครับ ตั้งฉากค้ำฉาก ครับประมาณ สี่สิบห้า องศา เพื่อที่จะ ไม่ให้ ต้นทรุดเอียงแล้วโดนไม้ค้ำ ถ้าส่วนใหญ่ที่เขาทำนะครับ เขาทำเป็นชั้น ชั้นมาแล้วก็ปักหลักสี่มุม เป็นเสาตั้งตรงๆแบบนี้ แบบนั้นนะครับ เจอลมพัด ก็เอียงแล้วนะครับ มันไม่มีการ ไม่มีการรับน้ำหนักที่ดี แต่ถ้าแบบนี้นะครับ มันจะโอกาสที่จะ ที่จะโยกน้อยมาก เพราะว่า ก็จะมี ไม้หลักนะครับ ที่ปักลงไปใน ในดินนะครับ ลงไปประมาณ เกือบเมตรนะครับ ปักลงไปฟุบ แล้วก็ ยิงน็อตใส่ไม้ค้ำยัน ค้ำยันก็สี่ทิศนะครับ แล้วก็ล็อกคอไว้ด้วย แบบนี้ก็ ความเสี่ยงที่จะเอียงที่จะ ใบไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราตั้งแต่ต้นให้ตรง ใบมันโยโยกมานิดนึง เดี๋ยวพอแกะใบมันก็จะตรงของมันเอง เราเอาลำต้นให้ตรงก่อน แค่นี้ครับ ขั้นตอนก็ไม่ยาก ปีเดียวก็น่าจะได้เรื่องนะครับ เดี๋ยว มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าหนึ่งปีผ่านไปจะเป็นยังไง การดูแลแล้วก็การติดกี่ต้น เสียหายกี่ต้น อัตราเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีแน่ๆล่ะในเนี้ยนะครับ ที่จะไม่รอดหนึ่งต้นต้องทำใจไว้เลย <laughs> ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของอัตราการ สูญเสีย เพราะว่าต้นขุดขึ้นมา แต่ขุดขึ้นมาหน้าฝน ผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง หนึ่งละน้ำเราพร้อม ครับ แล้วก็เดือนนี้เดือนตุลาแล้ว ก็จะ หมดฝนแล้วครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องดินแฉะ เพราะว่าดินที่นี่ก็โฟน้ำดี ระบายอากาศ ระบายน้ำดี นะครับ ก็จะโปร่งๆ คือฝนตกเสร็จแล้วมันก็จะไม่ขังนะครับ มันก็จะซึม ลงด้านล่างได้เร็ว จะไม่ขังโคลน ไม่ทำให้รากเน่า ก็น่าจะปลอดภัยผ่านครับ ใครสนใจนะครับ ก็เบอร์โทรนี้เลย ครับ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด ขึ้น เอาตามซับไตเติลที่ขึ้นหน้าจอนี่นะครับ สวนอนันดาอินทผลัม ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดห้าสามศูนย์ นี่แหละครับ ขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่ ให้ความไว้วางใจนะครับ สั่งต้นกล้าต้นพันธุ์ ของของผมเป็นเนื้อเยื่อแท้นะครับ แล้วก็จะมีหน่อจากต้นเนื้อเยื่อ แล้วก็จะมีขุดล้อมแบบนี้นะครับ หลากหลายสายพันธุ์ที่ปลูกได้ในไทย ทดลองแล้วนะครับ ผ่านแล้ว อันไหนดีก็ ก็โอเค อันไหนไม่ดีก็รับผิดชอบนะครับ เพราะว่า เรื่องแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ชาวเกษตรของเราคนที่ต้องการปลูกต้องการทำนะครับ ประสบความสำเร็จ อันไหนผิด อันไหนผิดก็แก้ไขนะครับ ถ้าอันไหนถูกก็อันไหนดีก็สนับสนุนขยายเพิ่มนะครับ แล้วก็ มาได้เลยนะครับ ผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับ มาเยี่ยมมาชมเพื่อนๆที่อยู่ในแถวโคราชนะครับ หรือนครราชสีมานะครับ ก็แวะมาได้นะครับที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ ต่อระหว่างเขตเขตของลำนารายนะครับ เดี๋ยวผมถามพี่ชัดเจนนะ พี่ถามหน่อย บอกพี่กัดหน่อยว่าที่นี่ที่ไหน อำเภออะไรครับ
อำเภอด่านขุนทด
อำเภอด่านขุนทดนะครับ
บ้านห้วยบง
บ้านห้วยบง เลยกังหันลมนะลืมให้ดูวิวร้อยล้านนะครับ มองเห็นหรือเปล่าหมอกค่อนข้างจะเยอะนะครับ กังหันลม เลยเลยบ้านห้วยบงมานะครับตำบลห้วยบงมา ออกมาทางอำเภออะไรพี่ ถ้าไปทาง
อำเภอลำสนธิ
ลำสนธินะครับนั่นเห็นไหมผมบอกผิด เลยไปนั่นก็ลำนารายเนาะ
ครับ
ครับ ไปชัยบาดาล แล้วก็เข้าลพบุรีอ่ะทางนี้นะครับ ทางเป็นทางเหมือนกับทางหลักเนาะ
ครับทางหลัก
ทางทางที่แบบว่าถ้ามาจากอีสานนะครับ มาจากทางนี้ก็จะผ่านกังหันลมอันนี้แหละนะครับ มาชมได้ครับที่นี่มีที่นี่มีรีสอร์ทเยอะนะครับ พอพอเข้าฤดูกาลเทศกาลนะครับ ก็แวะเข้ามานะครับ พอเข้ามาปุ๊บเขาจะมีรีสอร์ทชมวิว พวกเหล่านี้นะครับ ก็จะมีทั้งเมฆหมอก มีทั้งวิวกังหันลมยักษ์นะครับ ซึ่งกังหันลมใหญ่กว่าบ้านเราสามหลังนะครับ <laughs> ใหญ่มากสูงเฉียดฟ้าเลยนะครับ นี่มันถ่ายอยู่ไกลนะครับ หลายคนเคยเห็นแล้ว หลายคนก็ถ้าถ้าผ่านมาเคยผ่านมาก็แวะได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ ครับผม โทรมาถามผมก็ได้ครับ เบอร์โทรที่ให้ไว้นั่นแหละครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เข้ามาเยี่ยมมาชม แล้วก็มาดูบรรยากาศ แล้วก็ตอนที่ออกผลผลิตนะครับ น่าจะมีเทศกาลการจัด เกี่ยวกับเทศกาลการชิมนะครับ ชอบชิมอินทผลัมที่นี่นะครับ ก็ทำเลดีบรรยากาศดีนะครับ ก็คิดว่า น่าจะมาจัดงานที่นี่นะครับ เพราะสถานที่พร้อม ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ทางผ่านมาก็ไม่ไกลนะครับ ถ้าถ้าคนที่มาจากชัยภูมิก็วิ่งผ่านมาปุ๊บก่อนที่จะเข้าสีคิ้วนะครับ ก็ไปกลับรถนิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางห้วยบงนี่แหละครับ หรือไม่งั้นก็เลี้ยวเข้าตั้งแต่อำเภอด่านขุนทดนะครับ เลี้ยวฟับเข้ามาครับ ที่นี่ก็จะเป็นป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ก็จะมีนกหลากหลายนะครับ อันนี้มีนกเหยี่ยวมาแล้วนะครับ ครับมาชมบรรยากาศได้ครับ แล้วก็มาดูตัวอย่างมาดูแปลงนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงแบบต้นของเราว่าเออเราปลูกตรงไหนดีทำผมไม่เห็นกล้องผมแล้ว <laughs> ทำบรรยากาศแบบไหนดีนะครับ ดูหลายๆแปลงหลายๆที่นะครับ ที่เราถูกใจ เราก็มาปรับใช้กับ กับแปลงของเรากับสวนของเราอย่างเงี้ยได้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็เป็นทิวข้างทางนะครับ ทิวนำทางเข้ามา เพื่อที่จะเข้าไปบ้านพักอยู่ในทะเลสาบด้านล่างนู้นนะครับ ท่านเฒ่าแก่ก็จะมีกั้น กั้นหุบเขาไว้เลยนะครับ เป็นทะเลสาบส่วนตัวครับ ถ้าใครท่านไหนที่อยากจะมาชมบรรยากาศ ท่านก็ทำบ้านไว้แล้วนะครับ ทำห้องพักไว้แล้ว เพื่อนฝูงก็มาเยี่ยมเยือนมาพักได้นะครับ แล้วในบรรยากาศแบบนี้ ถ้าใครอยากจะเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาครับ มีบ้านพักสวยงาม ครับด้านล่างโน้นนะครับ ผมเดี๋ยวจะหาวิวร้อยล้านให้ท่านดู ก็จะเป็นการมาเยี่ยมเยือนมาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็มีที่พักให้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ถ้าท่านไหนต้องการต้นกล้าต้นพันธุ์ ช่วงนี้เดือน ตุลาพฤศจิกานะครับ หลายท่านทำนานะครับ หลายท่านก็ปลูกมันปลูกอ้อย ถ้าหมดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ท่านต้องการที่จะปลูกอินทผลัมเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ จะปลูกแซมด้านข้างก็ได้ ปื๊ดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ด้านข้างเป็นทิววิวนะครับ หรือว่าจะปลูกเป็นไร่เป็นแปลงไปเลย ปรับพื้นที่นะครับ ทำผมก็จะมีแมคโครนะครับ มีเครื่องมือหนักนะครับ มีตัว ยี่สิบ ตัน มีตัว มีตัว หก ตันครับ เพื่อที่จะเอาไว้บริการท่านลูกค้านะครับ ที่จะทำสวนปรับที่มีสิบล้อขนดินนะครับ จะย้ายที่ขุดสระนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา เพราะว่าการทำเกษตรนะครับ ต้องอาศัยแหล่งน้ำ นี่ท่านมีแหล่งน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดินท่อเดินอะไร ทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้า ถ้าเราจะทำอันนี้เป็นระดับมหึมานะครับ แต่ถ้าเราจะทำเป็นระดับมินิของเราเล็กๆ เราก็ถ้ามีแปลงหนึ่งไร่สองไร่แบบนี้ก็ขุดสระสักประมาณสิบเมตรคูณสิบเมตรนะครับ แล้วก็ยกดินขึ้นหรือชักร่องก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอามาครับ รถตัวนี้ก็ชักร่องได้สบายนะครับ กว้างสามเมตร ลึกสองเมตรนะครับ ก็เก็บน้ำได้ให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้เราได้ แล้วก็เราดูแลต้นไม้เราได้ เจาะน้ำบาดาลได้นะครับ ปรึกษาได้ครับทุกๆรายละเอียดทุกๆงาน ทุกๆหน้างานนะครับ ที่ไหนอยากให้เราอยากให้ผมนะครับ ไปจัดการก็เบอร์เดิมเนี่ยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับลูกค้าที่ติดตาม ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ